สวัสดียามแลงสุขุสุคนครับวันนี้แม่โขงออนทัวร์ครับพามาชมทุ่งนาครับ ทุ่งนาของผมเองครับพี่น้องบรรยากาศ5 โมงแลงครับ แดดอ่อนๆครับพี่น้องมาย่างเลาะชมทุ่งนาครับกกเข่ากำลังงามพี่น้องเอ้ย อยู่ในช่วงฝนทิ้งช่วงครับแต่ว่าอีกบ่เกิน2มื้อนี่พายุจะเข้าอีกรอบหนึ่งครับที่อีสานตอนบนและตอนล่างครับพายุดีเพรสชันกำลังจะเข้าพี่น้อง ครับบรรยากาศแสงแรกครับที่แสงแดดที่ ปลายนาพี่น้องเลยนี่ พามาชมทุ่งนาครับกกเข่ากำลังงามครับพี่น้อง กกเข่ากำลังงามมื้อนี้นะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ ท้องฟ้าสวยครับพี่น้องท้องฟ้าสวยวันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ หนองสระน้อยครับผมซื้อปลาเข็งแล้วก็ ซื้อปลาเพาะเป็นปลาเนื้ออ่อนมาเลี้ยงไว้ตามหนองสระครับนี่สีไปเกลือปลาพี่น้องนี่ ไปเกลือปลานะครับอยู่ให้อยู่หน้าให้เก่าพี่น้องเลยเอาครับ สวัสดียามแลง สวัสดียามแลงสุขุสุคนอีกรอบนึงนะครับแม่โขงออนทัวร์มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ นครนะครับเนาะนครแม่บุ้ง พี่น้องเอยเข้ามารับชมได้สดครับคอมเมนต์คนแรกนะครับ นี่ครับกกเข่ากำลังงานพี่น้องฝนทิ้งช่วงมื้อนี้ครับ มื้อแรกที่ฝนบ่ตกนะ ในรอบเกือบ15-16 มื้อครับสวัสดีครับคุณพี่แหลมเมืองการสวัสดีครับ แอดไทยนครพนมสบายดีด้วยครับ นี่ครับทุ่งนาบ้านผมครับงามนะครับวิวงามมื้อนี้ครับ ท้องฟ้าสวยสวัสดีครับคุณวิริยะสวัสดีครับ สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศเถียงนาและกันหนองสะครับพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศสวัสดีครับคุณพี่ลูกน้ำเค็ม789 Channel ครับอันนี้คือบรรยากาศ นาเข้าแม่โขงออนทัวร์อยู่ติดริมโขงครับอยู่ห่างจากน้ำโขงประมาณ 300-400 เมตรครับที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ พากันมาใส่เบ็ดแล้วก็ยามรอบยกโยสะดุ้งหาเนื้อกินแรงครับ อ๋อคุณพี่นักการนะครับเนาะคุณพี่นักการสวัสดีครับ พี่น้องนี่มะพร้าว เตี้ยครับ FC จากกาญจนบุรีแล้วก็สวัสดีครับไทยนครพนม เดี๋ยวย่างไปเบิ่งบรรยากาศไอ้คำจันเล่าใส่รอบแล้วก็ยกสะดุ้งแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวกินแรงเนาะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศครับทุ่งนาบ้านผมครับนี่ สวยงามมากครับกกข้าวใหญ่แห้งครับนี่ กกข้าวนาข้าวครับนี่ อันนี้จะเป็นข้าวลืมผัวครับนี่ ทุ่งนี้นะครับพี่น้องนี่ได้เกี่ยวช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนครับบนนี้นะครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศที่ทุ่งนาผมครับ ครับ ไอ้คำจันกำลังยามรอบดักปลาครับเป็นไอ้ก๊อกได้ปลาอยู่บ่ ปลายังครับปลาซิวหรือวะ ได้กุ้งเนี่ยก้อยกุ้งเต้นนะแซ่บเลยนี่ ได้กุ้งเนาะ นี่พี่น้องครับไอ้คำจันเรายามรอบแล้วก็ยกยอสะดุ้งครับ เบิ่งผลงานเรานี่ โอ้พี่น้อง ปลากระเดือดหลายเนาะ
ปลากระเดิดปลามัดนะ
นี่พี่น้อง ปลากระเดือดปลามัดก้อยกินแซ่บนี่
กุ้งกุ้ง
อันนี้กุ้งบ่ นี่พี่น้องครับ ยามรอบเมื่อกี้ครับนี่ ได้กุ้งบ่เห็นตัวมันใส <laughs> นี่เบิ่งปลากระเดือดนี่ครับนี่ พี่น้อง
ปลากระเดิดหลายเลย
ปลากระเดือดหลายเนาะเฮ็ดปลาเด็กบ่ปลากระเดือดเฮ็ดหยังนี่ ใส่เบ็ดบ่
ใส่เบ็ดเนี่ย
ใส่เบ็ดดักปลาคอเนาะ พี่น้องนี่
โคมักคือหยัง
นี่ครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยามแลงไอ้ก๊อกย่องดูฮะนี่นะยกย่อนี่ลองมาดูนี่
เดี๋ยวนี่นั่น
เบิ่งไอ้คำจันเรายกสะดุ้งครับอยู่หนองซาน้อยครับ
มีพ่อตู่บ่บุ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งนี่บ่ลองบ่รู้ได้
พอได้ใส่แกงหน่อไม้บ่โอ้ปลากระเดือด
ได้ตัวเดียวครับพี่น้องเอ้ยปลากระเดือตัวเดียวพี่น้องนี่
เฮ้ย
<laughs> เอาวางลงมานี่ฮะ พี่น้องเอ้ยนี่คือบรรยากาศครับ อยู่ไห่อยู่นาอีสานบ้านเฮาครับ นี่พี่น้องเอ้ยหนองซาน้อยครับนี่ เอาไว้ กินปลาค่อนเจนาช่วงเกี่ยวเข่านะ
คนจะน่าคักหมดแล้ว
สวัสดีครับคุณพี่คนบึงการออนทัวร์สวัสดียามแลงด้วยครับที่เข้ามารับชมและก็คอมเมนต์ครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวกินแรงครับนี่ แกงหน่อไม้ใส่ปลาซิวปลาเค็งครับนี่ครับพี่น้องกำลังต้มหน่อไม้ให้มันจืดอยู่ครับนี่ ครับ แกงหน่อไม้สังไพครับ แกงหน่อไม้สังไพเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ
จืดแล้วล่ะ
จืดแล้วเนาะทาแกงอย่างเดียวเนาะนี่พี่น้อง วันนี้กินข้าวแลงครับแกงหน่อไม้ครับ ครับก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้งนาเข้ามื้อนี้
แซ่บพอแล้วก่อยกู
แซ่บไปเนาะ ก้อยกุ้งนี่หน้าที่กินคักได้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาและก็สิเกลือปลาครับพี่น้อง นี่ครับ อาหารปลาครับ เลี้ยงปลาไว้ประมาณ500กว่าตัวได้นี่ครับ ปลาเพาะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับนี่ ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งตัวปลาครับนั่งซะก่อนมันตื่นคน <laughs> นี่
ท่าจังหน่อย
นั่งทาจังหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็เขาห่อเข้ามาได้นี่
จักเลย
เสาเอ็ดบ่หรือเสา นี่ครับพี่น้อง ยามแรงที่ทุ่งนาครับ ผมมานอนนานี่10 กว่ามือได้ครับ กำลังเร่งไอ้ทำคอนเทนต์นอนนาละให้เบิ่งกันนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ตอนนี้ครับปลาเพาะเริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วครับนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศนะนี่ ปลาเป็นตัวใหญ่ด้วยครับนี่ ประมาณ2 เดือนกว่าเลยครับอายุของตัวปลานะพี่น้องนี่กำลังพอดีปิ้ง
มา2 เดือนนี้แหละ
2 เดือนเนาะ หอยเซอรี่กันอะไรเนี่ยครับเนาะ ถ้าเบิ่งตัวปลาด้วยครับ ปลาซิวแหละขนาดปลาซิวนี่
เอายกสะดุ้งมาตึกเนาะ
บ่ถือแล้ว มันตื่นคนเขาบ่แห้งแล้วนี่พี่น้องครับเบิ่งปลาบอนนี่ครับนี่ อยู่ปลาหญ้าเต็มเลยครับ หอยเชอรี่ครับก้อยกินแซ่บไปนี่เนาะ ครับเดี๋ยวซูมไปเบิ่งครับนี่ ปลาซิวนี่หนองน้อยครับหลายขนาดครับ ครับ เป็นไผ่เซียนยกยอสะดุ้งปลาซิวดิมายกด้วยครับ หน้าผมหลายขนาดครับนี่ ครับพี่น้องนี่ พี่ลึกหล่อปลาเพาะครับนี่ ตีงแห้งมาได้ครับมันตื่นคนมันยานคนนะ บรรยากาศครับ เป็นหนองสะ สอง เขาเรียกว่าอย่างนี้ ประมาณไอ้ความกว้างประมาณ3 เมตรครับประมาณนี้ครับ เอาไว้ กินปลาเจน่านะครับพี่น้องช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนครับพี่น้อง
ปลาเจนาได้การเลย
ปลาเจน่าครับเลยครับหน้าผมปีกาดิมาทายนี่มีแต่ปลาเข็งครับหลายขนาด นี่พี่น้องปลาเพาะครับนี่พูดนะครับ ปลาเพาะนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนกินง่ายกินแซ่บครับมันบ่มีก้างมันหน่อยนะ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ เดี๋ยวสิพาย่างชมบรรยากาศทุ่งนาเด้อครับเด้อไปเบิ่งนาเข้า อีกประมาณ2 อาทิตย์นี่สิได้เกี่ยวเด้อครับ
คนก็เบิ่งว่าหลายเนาะน้องเนาะ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ได้นี่ครับพี่น้องเอ้ย ก็สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนอีกรอบหนึงนะครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สด YouTube ช่องแม่โขงออนทัวร์ครับพี่น้อง ครับ
ถ้าไม่ยังเนาะมันจะลืมรักษาความเป็นส่วนตัวนะ
บุจักนะบุจัก นี่พี่น้องเอ้ยอย่างส้มให้ส้มหน้าครับนี่เข้าก็งามหญ้าก็งามครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หญ้าครับเกี่ยวให้งัวนี่ครับ หน้าผมนี่ ช่วงนี้ครับ หนูระบาดครับหนูพุกนะตัวนี้ขนาดไหม มาหลักกินกกเข้าครับหนูนะหนูพุก เมื่อก่อนครับผมนอนนี่แหละครับนี่นอนเต็นท์ประมาณ5 ทุ่มพายุมาครับเก็บของเกือบบ่ทันครับ หมุนมาเลยพี่น้องเอ้ยเต็นท์หลังคาอย่างขาดเบิดครับ ได้ยิบไหม พะย่างสมสวนสมไห่สมนาครับนี่ อันนี้แม่นเข้าลืมผัวครับให้แรกครับให้ติดหนองสระนะส่วนทางกลางจะเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าครับได้เกี่ยวช่วง ปลายเดือน พฤศจิกายนครับ น้องบรรยากาศครับ สวรรค์บ้านทุ่งครับ
มึงอ้อมือใด มึงอ้อมือใด
ครับพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศครับ เป็นพายุใกล้กับมาหากันเด้อครับมากินแกงหน่อไม้นำกันครับมื้อแลงครับมื้อนี้แหละครับประมาณทุ่มหนึ่งเด้อครับเด้อ พายุในเขตตำบลดงขวางก็มาเด้อครับ มาปาร์ตี้กันครับพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเลยครับแนวกินหลายเด้อครับช่วงนี้ ข้าวก็เริ่มออกงวงแล้วครับบางไร่นะ
เข้ากระทึกกระแท้มือละร้อย
ฮะ
มือละ60 บาท
10,060 บาทบ่เข้า
โอ้ตาย
นี่พี่น้องในบรรยากาศครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งหน้าเข้าที่ ออกมากออกงวงครับอีกประมาณ10 กว่ามื้อสิได้เกี่ยวแล้วครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าผมนะครับ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ มะพร้าวน้ำหอม อย่างซุมทุ่งครับ
ลอกยาพวกตัวหารอบตัวนะฮะ
อยู่ใส่ฮะนี่บ่ โอ้นี่ครับ อันนี้บ่ จะมาปิดเด้อปลาสบายไอ้นี่ปลาเค็งฮะ
ยาวแล้วมึงก็เอาขึ้นเลยเลย
เออ นี่พี่น้องครับยามรอบครับนี่อีกอันหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศหน้าสิมาแล้วประมาณนี้ โอ้ยไอ้ก๊อก เต็มเลยอันเนี้ยเลย ปลาซิว บุจะคุยเรื่องของการยามพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ โอ้ยพอดีมกหนึ่งครับปลาซิวครับ ปลาซิวเทเบิ้งหน่อยก๊อก
ปลาซิวปลามัด
เทเบิ้งเทเบิ้ง
เดี๋ยว ไปเอาน้ำมาใส่ก่อน
มาเทพี่เทพี่ เทสมุนหน่อยเด้อหมดดำนะฮะ พี่น้องครับนี่ มายามแรงครับปลาซิวดอกเข้าครับ
ไว้ใส่แกงไม่พอดีนะ
นี่ครับปลาซิวดอกเข้าถ้าเป็นผลงานครับพี่น้องนี่ อันนี้ใส่ตามคันนาครับ จะทีเด้อ มายามแรงครับ หาอยู่หากินเซียนอาคำจันทร์ไทยบ้านบัวครับ เป็นนักล่าครับนายพรานหาปลาหรือว่าหาหนูครับเก่งแห้งครับ นี่เทเบิ้งไงก๊อกนี่เทเบิ้งเทเบิ้ง นี่ ได้ครับคาบหนึ่งพอดีครับ
พอดีใส่แกงหน่อไม้
นี่พี่น้องเอ้ย ผลงานในการยามรอบดักปลาซิวครับปลาซิวดอกเข้า
ปลาซิวเลย
ได้หอยหน่วยหนึ่งครับกระปูน้อยตัวหนึ่งครับ นี่พี่น้องเอ้ย ก้อยไปยังก๊อกนี่ใส่ปลาแดกใส่มะเขือข้าวคั่วผงชูรสกินเลยแล้วนี่
ก้อยเต้นบ่ เหนียววะ
<laughs> ก้อยเต็นอันเยืองเนาะ เอาหญ้ามาใส่นี่เอาหญ้ามาใส่
โอ้ตาย
เอานี่
ไหน
เราจะมาล้างเอาปิดไว้พี่น้องเลย ปลามันเต้นครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปส้มหน้าเข้า อีกประมาณ10 กว่ามื้อจะได้เกี่ยวครับ สวัสดีครับคุณพี่น้อย สายลมสวัสดีครับสวัสดียามแลง นี่ครับเข้า หน้าผมนี่เริ่มออกรวงแล้วครับนี่ครับพี่น้องนี่ เริ่มออกรวงแล้วครับเข้าของนั้นนี่ น้ำเต็มหน้าครับต้องห่วงครับ นี่ครับน้ำเต็มหน้าเข้าผมเลยครับ นี่ครับสะพานครับสะพานส่วนตัวครับ
โอ้ได้การขนาดเนาะ
สะพานไม้ไผ่ส่วนตัวเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นคลองน้ำชลประทานสูบขึ้นมาจากน้ำโขงเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งครับ ช่วง
หน้าปังไหม
หน้าปังนะพี่น้องเอ้ยนี่ คลองชลประทานครับ ใช้ร่วมกันทั้งบ้านบัวทั้งบ้านดงต้องบ้านนาคอกควายครับพี่น้องครับเป็นคลองใช้ร่วมกันพี่น้องเอ้ย ภายในตำบลนะครับนี่ ครับ พี่น้องเอ้ยคลอง ใช้ในการเกษตรครับ เดี๋ยวเขาย่างไปชมบรรยากาศทุ่งนาสวยๆครับรวงเข่างามๆครับพี่น้อง นี่ ครับ ข้าวนานี่ก็งามครับนี่อันนี้เป็นข้าวไทยบ้านดงต้องครับน่าจะเป็นข้าวเจ้าครับได้เกี่ยวช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนครับ เมื่อวานนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยวันนี้ครับใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ครับนี่ถ้าเบิ่งในช่วง ต้นเดือนตุลาเข้าได้จะออกมาครับทุ่งนี้นะ จุดนี้ครับอยู่ห่างจาก ถนนหลวงครับถนน หมายเลข212นี่ประมาณ1 กิโลครับผมนะครับเลี้ยวไปไกลเห็นรถขนส่งผมนะครับพี่น้องทางหลวงครับเส้นทางไปอำเภอธาตุพนมนะ พี่น้องเดี๋ยวย่างไปส้มไอ้นาเข้าเนาะ มกปลาซิวเนาะ มกปลาซิวแก้มเราขาวบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ก้อยปลาซิวแก้มเราขาวมกปลาซิวนี่ก็คักคือกัน พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งนาเข้าเนาะนาเข้าที่ ไอ้น่าจะได้เกี่ยวช่วงต้นเดือนตุลาคมพี่น้องเอ้ยเป็นมากแล้วครับ เป็นมากเป็นรวงแล้ว พี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ อันนี้เป็นทางเลียบคลองครับทางเลียบคลองชลประทานเลนเดียวครับเลนเดียว 5:30มาย่างส้มให้ส้มหน้าพี่น้องเอ้ยหาบ่อนใส่เบ็ดกบแต่ว่ามื้อนี้ครับ จะพากันมากินแกงหน่อไม้เลยก็ช่วงทุ่มกว่าๆนี่สิไป ใส่เบ็ด ใส่เหยื่อ ไอ้ ปลากระเดือดครับรุ่นเอาปลาข้อนะเพราะว่าช่วงนี้ปลาข้อใหญ่แล้วครับใหญ่ซ้ำแขนแล้วก็ ใส่เบ็ดกบน้ำพี่น้อง ใช้ตามตีนป่าตีนดงครับกบกำลังใหญ่กำลัง เป็นตาแซ่บกำลังมันครับ พี่น้องเอ้ย หน้าข้างหน้านี่บ้านผมเรียกว่านาโพนครับเขาจะปลูกข้าวดอหรือว่าข้าวเหลืองเตี้ยครับ เป็นข้าว3 เดือนครับเป็นข้าวที่เกี่ยวกับหมูนะพี่น้อง นี่ทางลงนาอีก จุดหนึ่งครับบนนี้นี่ สมไห่สมนาครับสวรรค์บ้านทุ่งที่ ตำบลหนองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ครับพี่น้องนี่ ผมนะครับเข้าออกมากเลยครับพี่น้อง ลมหนาวมาไล่สดเนี่ยเด้อครับผมคุณพี่วรเชษฐ์ นี่ครับ เข้าบ้านผมเป็นมากเด้อครับนี่ให้นี่ครับนี่ ครับ ออกมาออกรวงแล้วครับ อย่างสมก็เข้าครับอันนี้เป็นข้าว โดครับข้าวโด หรือว่าข้าวเหลืองเตี้ยครับเป็นข้าว3 เดือนกว่าๆครับ ปลูกก้อนหมูได้เกี่ยวก้อนหมูครับ นี่พี่น้องนี่ ครับข้าวครับกกข้าว อีกประมาณบ่เกิน2 อาทิตย์น่าจะได้เกี่ยวครับ หน้าทุ่งนี้นะ เหยียบน้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเกิดมา <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับคุณพี่สุจินทร์ครับที่เข้ามารับชมและสดและก็คอมเมนต์ครับสวัสดียามแลงด้วยครับ ครับ วันนี้มาไลฟ์สดให้เบิ่งในช่วงเวลา5 โมงแลงครับ ครับกกเข่าพี่น้อง พี่น้องนี่ ครับเข้าประมาณนี้ครับนี่เฮ็ดข้าวเหมาได้เลยครับ นี่ หน้าบ้านผมนี่ครับสามารถทำข้าวทำนาข้าวปลูกข้าวได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนครับ หน้าปังก็จะสูบน้ำจากน้ำโขงขึ้นมาเฮ็ดการเกษตรครับ นี่ครับพี่น้องนี่ ครับ น้ำนาครับนี่ เหมาะกับการมาใส่เบ็ดยามแลงครับลุ้นเอาปลาข้อกับปลาดุกนะครับช่วงนี้ พี่น้อง บรรยากาศครับ นี่พี่น้องครับ เป็นพยักมาเกี่ยวข้าวซอยกับมาด้วยครับอยู่นครพนมครับพี่น้องนี่ ได้เกี่ยวเป็นเจ้าแรกเลยครับใน หมู่บ้านผมครับประมาณน่าจะสิ้นเดือนนี้แหละครับ พี่น้องนี่ <laughs> ลองเก็ตเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดนะ มันยังเป็นน้ำนมอยู่ครับยังบ่แข็ง นี่ครับบางเม็ดก็เริ่มแข็งเลยครับพี่น้องนี่ เม็ดข้าวครับเม็ดข้าวสดๆเลยครับจากต้นครับ อีกบ่เกิน15มื้อได้เกี่ยวนาทุ่งนี้นี่ ครับนี่คือบรรยากาศยามแลงครับ5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงแลงครับแม่โขงออนทัวร์เก็บภาพบรรยากาศไลฟ์สด พาย่างชม ทุ่งนาครับทุ่งนา มาเกือบป่าแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินแลงแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ ในช่วงค่ำมื้อนี้นะครับพี่น้องติดตามรับชมด้วยครับ ใส่เบ็ดปลาข้อแล้วก็ แกงหน่อไม้ครับ พี่น้องบรรยากาศครับนี่แม่ก็มะกอกครับนี่ ต้นหน้าผมครับนี่ ก็มะกอกพี่น้องเอ้ยนี่ กมะกอกต้นมะกอกครับนี่ ดกขนาดพี่น้องเอ้ยมะกอกขนาดนี้ ใส่ตำบักหุ่งใส่แกงปลาแซ่บครับ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงครับอากาศกำลังดีเลยครับพี่น้อง เมื่อแลงนี้น่าจะบ่มีฝนครับแต่ว่า ช่วงวันที่คืนวันที่19หรือว่าคืนวันที่20เป็นต้นไปครับ พายุน่าจะเริ่มเข้ามาอีก ชุดหนึ่งครับเป็นพายุดีเปรสชันครับ ตกยาวไปจนถึงวันที่22 23หมดเลยครับอีสานตอนบนหรือว่าอีสานตอนล่างครับเตรียมรับมือด้วยครับพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวจะพาย่างส้ม ไอ้หน้าเข้าอีกฝั่งหนึ่งครับ น่าจะเป็นเข้ากำพี่น้องเอ้ยนี่ หน้าทงนี้ครับนี่ กำลังออกหมากออกงวงครับ เขียวงามมากครับพี่น้องนี่ นี่ครับ หาทางลงบ่พอครับน้ำมันไหล ครับ เข้าหน้าทุ่งนี้ครับนี่ตัวหน้า บ่เกิน10 มื้อได้เกี่ยวครับทุ่งนี้ครับนี่กำลังแก่ครับ ถึงแดดประมาณ 3-4 มื้อน่าจะแห้งครับ ทุ่งนี้ครับนี่สิได้เกี่ยวเลยครับแต่ว่าปีนี้ครับนี่เข้าสู่ช่วง เกี่ยวข้าวขายช่วงนี้ครับข้าวนี่บ่เป็นราคาครับถามไอ้คำจันทร์เมื่อกี้แล้วว่าข้าวตอนนี้ขายอยู่ที่โลละ หมื่นละ60 บาทครับตอนนี้นะ พี่น้อง ดอกหญ้าครับดอกหญ้า นี่ครับพี่น้องนี่ ข้าวครับข้าวจะได้เกี่ยวแล้วครับ พุ่นนะครับ เถียงนาผมอยู่พุ่นครับอยู่ห่างจากผมนี่ประมาณ80 เมตรครับ พี่น้องนี่ ข้าวออกรวงแล้วครับ ใกล้สิฮอดออกพรรษาแล้วครับ ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศที่ ทุ่งนาครับทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ครับเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูกาลใส่เบ็ดกบหรือก็ใส่เบ็ดปลาข้อครับหน้าผมนี่น้ำไหลครับใส่เบ็ดปลาข้อปลาดุกครับ ส่วนหน้าโพนพวกนาปลูกข้าวดอนี่ใส่เบ็ดกบเพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ พามาอย่างส้มสวนส้มไห้ส้มนาพี่น้องเอ้ย แสงสุดท้ายก่อนที่ ท้องฟ้าจะมืดครับ ครับพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนครับร้อนชื้นร้อนแบบอบอ้าวนะครับ ร้อนคล้ายฝนจะตกนะครับ หน้าทุ่งนี่ครับนี่ มีแต่หญ้าครับนี่ทุ่งนี้ครับ มันบ่มีน้ำครับนาเห็นนั้นหญ้าหลายๆ ครับเก็บผักกระถินไปกินกับก้อยกุ้งครับ นี่ ยอดกระถินครับนี่กินกับก้อยกุ้งแซ่บครับ สวัสดีครับคุณพี่สมชาติจากชลบุรีชัดเจนเนาะครับเนาะ สัญญาณชัดแล้วก็ภาพชัดเนาะครับ นี่ครับ เก็บผักไปกินกับก้อยกุ้งแมลงครับ นี่ อาหารริมรั้วครับริมทางเลยล่ะ พี่น้องคือบรรยากาศครับพี่น้องนี่ ทางลงนาครับ จะเป็นทางรถไถลงทางเส้นนี้ครับ สวนบ้านทุ่งครับพี่น้องวิวสวยครับช่วงนี้ครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว ทุ่งนาทุกพื้นที่ครับงามครับช่วงนี้ครับท้องฟ้าจะ ปลอดโปร่งสดใสครับเหมาะกับการมาถ่ายรูปครับพี่น้อง นี่ครับ หญ้าก็งามข้าวก็งามครับ ปลูกหญ้าใส่คันคลองเอาไว้เกี่ยวให้งัวครับพี่น้องนี่ หญ้าพันธุ์พี่น้องหญ้าพันธุ์ เอาเมล็ดพันธุ์มาหว่านใส่ครับ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ ตอนเช้านี่หมอกลงครับตอนเช้านะ รู้สึกได้เหมือนกับ มีลมหนาวมานะครับ ตอนเช้าครับ นี่พี่น้องครับบรรยากาศครับที่ทุ่งนาผมครับ เดี๋ยวจะลองยกสะดุ้งอีกจะบ้านหนึ่งว่าสิมาหรือบ่ครับพี่น้องนี่ รู้สึกว่าปลาเข้าสะดุ้งแล้วบ้าเต้ตลอนทัวสบายดี เอาวางของแล้วเจ้าไปยกย่อยเด้อนี่ เบิ่งปลานะครับนี่เอาปลามามุกกันนะ แม่นแล้วเอาวางลงเลยของแล้วไปยกเลยเด้อคอยไล่สดอยู่ นี่ครับมาเบิ่งปลาเข้าสะดุ้งครับพี่น้องนี่เบิ่งเบ้าเต้ตลอนทัว ยกสะดุ้งครับ ไปความปุ๊บยกเลยเด้อ เอาเลยเอาเลย1 2 3เอาเลย เอาเลยเอาเลยยกเร็วๆปลามาสู้ออกหาเร็วๆ เป็นไดเบ้าเป็นได ได้3ตัวเนาะมันตื่นเสียงเขา พี่น้องเอ้ยนี่ ได้ปลากระเดือดเนาะ
บ่มี
บ่มีปลาซิวบ่กับกุ้งบ่
กุ้งตัวหนึ่ง
ได้กุ้งตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ครับนี่คือบรรยากาศยามแลงที่ทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ครับพาย่างชมให้ชมนาครับทรงกกเข้า ออกงวงกับพี่น้องครับนี่ ได้ผักกระถินครับมากินกับ ก้อยกุ้งแมลงครับพี่น้องคือบรรยากาศเนาะนี่ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะขอยุติ การไลฟ์สดมื้อนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาแรงนี่ จะไปใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้อง มาสิคำป้าพี่น้องเองขี้กระเดืองยังพละคุดอยู่ครับแล้วก็ใส่เหยื่อปลากระเดือดปนกันครับพี่น้องรุ่นเอาปลาคอใหญ่มาแรงครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานในคลิปวิดีโอนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับเนาะขอยุติการไลฟ์สดไว้สำหรับนี้ครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปไลฟ์สดทาง YouTube ช่องแม่โขงออนทัวร์ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ